วิธีปรับจำนวนคนที่อยากจะให้โชว์บน overlay คนพูดของเราตรงนี้นะครับ ให้เขาแสดงมากน้อยยังไง ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิด Discord ขึ้นมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นให้ไปที่เมนูฟันเฟืองนะครับ มุมซ้ายมือทางด้านล่างตรงที่ลูกศรชี้ แล้วก็ในส่วนของเมนูทางด้านซ้ายนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับผม ให้หาเมนูที่ชื่อว่า Game Overlay นะครับอ่าภาษาไทยก็จะเป็นคำนี้เลยนะ ก็กดเข้ามาได้เลย และทางด้านขวานะครับ ให้เราเลื่อนลงมานิดนึง ในส่วนของแถบบาร์ตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้เนี่ย ตรงนี้ก็คือจำนวนคนที่อยากให้เขาแสดงนะครับ เราสามารถกดคลิกนะครับ ค้างไว้แล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ตรงนี้ก็คือตัวอย่างให้เห็นนะครับ ว่าถ้าเกิดเราเลื่อนจำนวนคนที่ต้องการให้โชว์เนี่ยน้อยนะครับปุ๊บอ่าเหลือหนึ่งคนนะ คนอื่นๆที่อยู่ในห้องนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นรูปย่อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนมาค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็จะแสดงหมดแบบนี้ตามตัวอย่างให้เห็นแบบนี้เลย ตรงนี้เพื่อนๆต้องการให้แสดงเท่าไหร่
Okay.
ตรงนี้เราสามารถปรับได้เลยนะครับอ่าในตัวอย่างผมจะตั้งไว้สักสองนะครับ แบบนี้ เมื่อเราได้อันที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็กดกากบาทออกไปใช้งานได้ตามปกติเลย คราวหน้าเมื่อเพื่อนๆเข้าไปที่ห้องดิสพร้อมกับคนอื่นเนี่ยจำนวนคนใน overlay ก็จะแสดงตามที่เพื่อนๆกำหนดไว้นั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ